มา เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในช่อง เอส โอ เก้า สอง นะครับ คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเล่น Blox Fruits กัน จำ อี พี ไม่ได้ว่าเราอยู่ อี พี เท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นนานแล้ว เราไม่ได้เล่นมาหนึ่งเดือนสองเดือนอะไรก็ไม่รู้ ฉะนั้นนะครับ วันนี้เราจะก็จะมาฟาร์ม เราอยู่ quest ไหนแล้วอะเราจำไม่ได้เลยอะเราไม่ได้เล่นมานานเลย ใช่ไหม เราอยู่ quest ไหนแล้วเนี่ย มา เดี๋ยวเราไปโลกสามกันก่อน เราต้องเก็บสะสมเงินให้ได้เยอะๆ เราไม่ได้ทำอะไรเลย เราไม่ได้ลงคลิปมาเก้าวัน เนื่องจากว่ามีการติดขัดหลายอย่าง ในคลิปนะครับ เราไม่มีเวลาเลย เราต้องที่จริงเรามีคลิปอยู่แล้ว ถามว่าทำไมไม่ลงอ่ะ คือผมไม่ได้ตัดต่อ เข้าใจไหม ผมยังไม่ได้ตัดต่อจริงๆ แล้วคลิปพวกเนี้ย คลิปที่ผมจะทำอ่ะ Barrier City อ่ะ ใช่ไหม เรา เราทำมาสร้างเมืองเฉยๆ แต่เราก็ต้องลงอยู่ดี แล้วเราก็ไม่มีเวลา เข้าใจไหม แล้วก็ต้องมา แล้วก็ประการที่สองนะครับ ในระหว่างอัดคลิป ในช่วงเวลาดังกล่าว คนที่ปรากฏอยู่ในคลิปอ่ะ คนที่เขาโทรมาในคลิปอ่ะ เขาโทรมา รู้ไหมวันเขาโทรมากี่รอบ จริงๆแล้วเขาโทรมาห้ารอบนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ช่อง เอส โอ เก้า สอง นะครับ อีกสองวันก็จะครบสามร้อยซับแล้ว ฉะนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วย ให้ครบสามร้อยห้าสิบเพื่อที่จะแจกนะครับทุกคน ฉะนั้นนะครับ สามร้อยซับสร้างหัวลำโพง ตอนนี้ผมก็อยู่ในระหว่างการดูแบบ ดูแบบสถานีว่าเราจะสร้างยังไง เพราะเราต้องการให้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ทักษะการทักษะทางด้านวิชาคณิตศาสตร์ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูซิว่าจะเจออะไรแปลกๆอีกไหม เพราะว่าผมจำได้ว่าโลกสามชอบเจออะไรแปลกๆ มา เราจำนี่ได้อยู่ จำพระได้อยู่ ผมจำได้หมด ยกเว้นข้อความแจ้งเตือนที่โลกสามมันมีเยอะมากอะทุกคน เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะต้องอยู่เกาะเดิม ใช้เวลานาน โลกสามนะครับ มีเกาะน้อย แต่กลับมีเลเวลเยอะถึงกินไปกว่าพันเลเวล พันเลเวลนี่ ถ้าเลเวลพันนะก็อยู่โลกสองแล้ว แต่นี่โลกสามนะเนี่ยกินไปกว่าหนึ่งพันกว่าเวล อุ้ยเราจำทางไม่ได้แล้ว นู่นเหรอ อ๋อ ไม่ใช่คนละตัว อ๋อ เราต้องฟาร์มให้ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหม เราค้างไว้ที่ตัวไหนอ่ะทุกคน ผมไม่รู้เลย เราค้างไว้ที่ตัวไหน อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ใช่ไหม มา วันนี้เราจะฟาร์มให้ถึงเลเวล หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จำอะไรไม่ได้หมดแหละ จำจุดรับ quest ได้อยู่ อยู่ตรงนี้ เข้าใจไหม วันนี้เราจะเก็บฮาคิสังเกตด้วย เพราะว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องทำภารกิจ วันนี้เราก็ต้องเก็บเงินสะสมเงินให้ได้สิบล้านเบลี หลังจากที่เราเสียไปกับการทำหมัดก็อดฮิวแมน เอ้า เราลืมอะไรเหรอ เฮ้ย หมัดสายฟ้าก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะไหนๆเราก็เพิ่ม mastery เฮ้ย ทุกคนเราลืมอีกแล้วอะ เฮ้ย บ้าไปแล้วทีเนี้ย เราลืม เราฟาร์มสัก quest หนึ่ง ฟาร์มสัก quest หนึ่งก็แล้วกัน เพราะว่าหมัดสายฟ้ามันก็จำเป็นเหมือนกัน มันก็จะเป็นทุกหมัดแหละ ใช่ไหม เราไม่น่าเปลี่ยนหมัดเลย เพราะเราไปล่าเจ้าทะเลมา แต่ในแต่มันแต่ตรงนี้เราก็ไม่ต้อง warp ไปไหน เพราะที่เกาะกลางเขาก็มีเปลี่ยนหมัด ใช่ไหม ผมพูดถูกไหม ตรงเกาะกลางมันก็มีให้เปลี่ยนหมัด และในระหว่างเดียวกันนะครับ ผมก็จะต้องล่าเจ้าทะเลด้วย เพราะว่าเราต้องการเงินสามแสน มีสามตัวใช่ไหมอะ มันก็ได้ครบพอดีเลย แต่หมัดนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรกับการล่าเจ้าทะเลมากนัก ฉะนั้นเราขอเบิดเรือไปแล้วกัน ตัวสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนหมัดเป็นหมัดขาดำ ไม่ใช่ดิ หมัดคาเต้มนุษย์เงือก เราก็เกือบลืมชื่อหมัดเหมือนกัน ใช่ไหม ฉะนั้นเราจะต้องทำให้เป็นหมัด บี สอง ทุกหมัดเลย ตั้งแต่ตั้งแต่หมัดสายฟ้าใช่ไหม เราเริ่มจากหมัด God Human ก่อน ฉะนั้นนะครับ เราจะฟาร์มไปจนถึงเลเวล หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เพราะเราไม่ได้เล่นมานานนะครับ ก็ไม่ได้เจอกัน เก้า วัน เออ เราก็ต้องไป set home point ที่เกาะพอตทาว เข้าใจไหม นี่ มา เดี๋ยวเราไป set home point ที่เกาะพอตทาว แล้วเราก็จะ เบิกเรือกัน เบิกเรือ สี่พัน น่าจะคุ้มค่าไหม สี่พัน คุ้มค่าอยู่นะ แต่โลกสองอ่ะ ที่โลกสองเขา เราจะไม่นำเรือผ่านสะพาน ลอดใต้สะพาน เพราะเรือมันใหญ่ใช่ไหม โลกสามมันก็มีสิ่งแปลกๆเยอะอยู่นะ เหมือนเรารู้สึกว่ามันใหญ่กว่าโลกสอง แล้วก็มีพื้นที่ไกล แล้วก็โจมตีได้ง่ายอยู่ใช่ไหม แล้วก็ฝึกใช้ฮาคิสังเกตด้วย ไม่รู้ฮาคิสังเกตไปถึงไหน วันนี้ไม่เช็คนะครับ วันนี้เราไม่เช็คฮาคิสังเกต เพราะฮาคิสังเกตต้องเช็คได้ที่โลกหนึ่งเท่านั้น เพียงแห่งเดียวนะครับ เราต้องวาร์ปไปโลกหนึ่งอีกโห เมื่อยจัง แต่ในระหว่าง อี พี ใช่ไหม คือผมไม่ได้อัดคลิปอะ เดี๋ยวผมไปเช็คมาให้ ว่าผมเหมาะสมหรือยังกับการเพิ่มฮาคิสังเกตเหล่านี้ ปัญหาหนึ่งปัญหา นั่นคือการฟาร์ม quest นะครับ ที่เราเติมโค้ดคูณสองไม่ได้แล้ว เราต้องซื้ออย่างเดียว ไม่มีโค้ดให้ เข้าใจไหม มา เรามาถึงเกาะปราสาทตรงกลางแล้ว ฉะนั้นนะครับ เรามีผลพระตื่นแล้ว ผลพระเราก็ตื่นจะหมดอยู่แล้ว ผมตื่นสาม skill แล้ว เข้าใจไหม นี่อยากดู skill ที่สอง skill X ใช่ไหม อยากดู skill X แล้วก็มี skill พระแบบเคลื่อนไหวได้ มา มาดู skill X กัน อ๋อ ลืมไปว่าต้อง อุ้ยลืมอีกแล้ว ทำไมเราลืมบ่อย ไม่ได้เล่น Blox Fruits เลยก็ อ๋อเออ skill X มันเป็นแบบนี้ ไม่ได้เข้า ไม่ได้ศึกษา Blox Fruits เลยตั้งแต่ไม่ได้อัดมา ไม่ได้อัด Blox Fruits ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนหมัด เป็นหมัดคาราเต้มนุษย์เงือก ผมจำได้อยู่ ตรงนี้ไหมอ๋อ อ๋อ คนละที่ มันคนละที่ นี่เราหลงทางอีกแล้ว อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ผมพูดถูกไหม อย่าให้เจอสิ่งแปลกๆอีกแล้วกัน อ๋อ อุ้ย มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เราเปลี่ยนหมัดตรงไหน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าเหมือนกัน อุ้ย เอา เปลี่ยนหมัด ช่วยหาที่เปลี่ยนหมัดให้เราหน่อย อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ เออ ตรงนี้แหละ เราเปลี่ยนอันนี้แล้วกัน เปลี่ยนหมัดวอเตอร์กังฟู อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ชาร์กแมน แล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ มันไม่มีที่เปลี่ยนหมัดคาเต้มนุษย์เงือกเลย เปลี่ยนหมัด superhuman เลยเหรอ อ๋อเนี่ยเหรอ ใช่ไหม อ๋อเออใช่ อันนี้ก็เปลี่ยนหมัดมังกร อ๋อมันเข้าไปข้างในนี้ ผมจำได้แล้ว ผมจะคอยจดจำไว้ว่าเราเปลี่ยนหมัดตรงไหน เพราะว่าเราเล่นมาจนถึงเลเวลหนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดแล้ว เฮ้ย เราอยากให้เลเวลตัน ถ้าเล่น Blox Fruits บ่อยๆ จน จนตอนนี้น่าจะตันแล้วมั้ง ใช่ไหม ถ้าเราเล่น เล่นตอนนี้น่าจะตันแล้วมั้ง แต่เรากลับไม่ได้เล่นมานาน เฮ้ยแต่เซิร์ฟ เซิร์ฟรองก็ไม่ได้เล่นอยู่นะ ผมก็ค้างไว้ที่เลเวลสองร้อย เซิร์ฟ เซิร์ฟรองก็ไม่ได้เล่นเหมือนกัน มา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาประสบชีวิตกับเจ้าทะเลสามตัวกัน เดี๋ยวมาล่าเจ้าทะเลทั้งสามตัวกัน มา โอเค แต่วันนี้เราขอล่าเงินจำนวนมาก เราขอล่าใกล้ๆตรงนี้แหละ เราจะได้เป็นหมัดถูก เราจะมาประสบ มา เราโจรสลัดกำลังมุ่งหน้าไปที่ Castle on Sea นะครับทุกคน เวลาเราเล่นสูงๆอะเราขออัพผลปีศาจ เน้นผลปีศาจ เป็นสายหมัดก็ได้ แต่เราอัพผลปีศาจด้วย ตอนนี้นะครับ โจรสลัด เราโจรสลัดทั้งหลายกำลังจะโจมตี Castle on Sea นะครับ จากนั้น เราก็อยู่ข้างหลังดิ เราก็อยู่ข้างหลังเกาะ พอดีเลย ดูซิว่าเจ้าทะเลจะมาไหม เจ้าทะเลทั้งสาม เพราะว่าโลกสามมันมีเจ้าทะเลถึงสามตัวด้วยกัน เราตีเจ้าทะเลที่โลกสามเป็นครั้งแรกนะเนี่ย เราไม่เคยตีมาก่อน เจ้าทะเลที่โลกสามจะเป็นยังไง เราเลือดเยอะอยู่แล้วทุกคน เลือดตั้งหมื่นกว่า มันจะสู้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ นี่ ผมก็อัพมาจนเต็มแล้ว มา มีคนโทรมา เขาโทรมาทุกหนึ่งชั่วโมง ทุกสองชั่วโมงเขาก็โทรมา เพราะว่าเขา เพราะรอบที่แล้วโทรมาแป๊บเดียว ฮะ พอเขาได้รับรางวัลเป็นชิ้นส่วนเล็กน้อยเหรอ คนนี้ คนนี้แหละ คนที่โทรมาเมื่อกี้แหละ เขาโทรมาสิบห้าครั้งต่อวัน เฮ้ย ผมพูดเรื่องจริง เขาโทร บางทีเขาโทรมาทุกหนึ่งชั่วโมง หรือเขาโทรมาทุกสามสิบนาที โทรมารอบ เข้าใจง่ายๆ รอบสามสิบนาที รอบหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละ ฉะนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วย ในระหว่างนั้นนะครับ เรา ทำไมเจ้าทะเลไม่มา เฮ้ย สามตัว สามตัวมาเร็วๆ เดี๋ยวเราอยู่ใกล้เกาะมากเกินไป ก็ว่าอยู่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเจ้าทะเลมาก มา มา เรานะครับ เราเรียกไปหลายนาที จริงๆแล้วเจ้าทะเลยังไม่เกิด ฉะนั้นเราขอไปเปลี่ยนหมัดเพื่อที่จะมาฟาร์ม quest กันต่อ ซึ่งถือว่ารอนานนะ ไม่ใช่ไม่นาน เรามีเรือเราทิ้งไว้ที่ Castle on the Sea เกาะปราสาท แล้วเราก็จะไปฟาร์ม quest ขอเปลี่ยนเป็นฟาร์มให้ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ แล้วกัน เราไม่เอา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า แหละ สี่สิบ ไม่เอา เอา สามสิบ เพราะเวลาผมไม่มากพอเท่าไหร่ เดี๋ยว แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวในระหว่างเล่นใช่ไหม ผมก็ฟาร์มให้ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แล้วค่อยเริ่มคลิปใหม่ มา ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นอันนี้กัน เล่นกันต่อนะครับ เราก็จะไปเปลี่ยนหมัดเป็นหมัด God Human เราต้องล่าเจ้าทะเลให้ได้ มันก็ได้เงินเยอะอยู่นะ ใช่ไหม เจ้าทะเลได้เงินเยอะ แต่ข้อเสียคือการเกิดช้า นี่เหตุผลที่ต้องทำเผ่า วี สาม นะครับ เพราะสิ่งนี้นะครับ คือโลกสามมันโจมตีแรงขึ้น ต้องใช้หลาย skill มันก็หลบได้เยอะขึ้น ฮาคิสังเกตก็ต้อง ครบ ห้าพัน ตอนนี้ยังไม่ครบเลยเข้าใจไหม ส่วนหมัดสายฟ้า วี สอง นะครับ อันนี้คือยังไม่ต้องฟาร์ม แต่ผมขอฟาร์มหมัด God Human Super Human ก่อน ฟาร์มให้เต็ม เฮ้ย จะเต็ม สามร้อย แล้ว แต่เราต้องฟาร์มให้ถึง สี่ร้อย ในๆแล้วก็ฟาร์ม สี่ร้อย แล้วเราสามารถฟาร์มให้ถึง หกร้อย ได้เลย แต่ให้ฟาร์ม สี่ร้อย ไปก่อน เข้าใจไหม ไวนะแป๊บเดียว mastery สองร้อยแปดสิบสาม แล้ว แต่หลังๆมันก็จะช้าลง เข้าใจไหม หลังๆมันก็จะช้าลง เหมือนเดิมครับทางไป ทางไปก็หลงอยู่ดี เข้าใจไหม เฮ้ยมีบอสตรงนี้ด้วยเหรอ มีจริงนะ แล้วมันฟาร์มตอนเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย เราต้องไปปีตีมันไหม โอเคบอสตัวนี้แหละ เฮ้ยตัวนี้ก็ตีง่ายอยู่นะ ก็ไม่มีอะไรมาก แต่เดี๋ยวรอดูปัญหาที่จะเกิดขึ้นภายหลัง มันคือบอสใช่ไหม สรุปมันคือบอสตัวจริง ฮะ เอาตีแล้วก็ไม่ได้อะไร ตีแล้วก็ไม่ได้อะไร แล้วจะตีทำไมอะ ใช่ไหม ตีแล้วก็ไม่ได้อะไร แต่สิ่งที่ได้อย่างเดียวคือหลบฮาคิสังเกต นอกนั้นคือไม่ได้อะไรเลย แล้วเราจะไปตีมันทำไมอะ เอา เฮ้ย เราไป เราเลยแล้วเหรอ เป็นแบบนี้แหละ ไม่ได้เล่นมานานนะ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ มา เดี๋ยวมา set home point กันก่อน set home point ตรงนี้ มันจะได้กลับบ้านถูก เพราะเราจะไม่กลับโลกสองแล้ว เราจะอยู่โลกสามตลอดในคลิปนะ เราจะไม่กลับโลกสองแล้ว แต่แต่แค่อย่างเดียวคือกลับโลกหนึ่งแทน เพื่อที่จะไปเช็คฮาคิสังเกต แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่โลกสามเขามี เช็คฮาคิสังเกตไหม น่าจะให้เช็คที่โลกหนึ่งที่เดียว ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราขอฟาร์มดราก้อนก่อน ให้ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ โอเค ทุกคนครับตอนนี้นะครับเหลืออีกสิบ mastery เราก็จะครบสามร้อยแล้ว ฉะนั้นนะครับ เราจะฟาร์มไปเรื่อยๆจนถึง mastery ครบสี่ร้อย ซึ่งมันต้องใช้เวลานาน และใช้เวลาอีกนานถึงจะฟาร์มให้ครบหกร้อย ฉะนั้นเราต้องฟาร์มให้ครบสี่ร้อยทั้งสี่หมัด ห้าหมัด นะ แล้วเราก็ทำ วี สอง ได้แล้ว เข้าใจไหม เราฟาร์มอันนี้ แล้วก็ซื้อ วี สอง แล้วก็ฟาร์มต่อ แล้วก็ซื้อ วี สอง เราฟาร์มหมัด God Human Super Human ก่อน แล้วก็ฟาร์มหมัดสายฟ้า ขาดำ มนุษย์เงือก มังกร นะครับทุกคน หน้าไงสิ่งที่ชอบเกิดขึ้นหลังๆ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงเลเวล หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า แล้ว นะครับ เราก็ต้องไปฟาร์ม ฝั่งที่สองแล้วใช่ไหม ไวจังแป๊บเดียวเองเราไปฝั่งที่สองแหละ ใช่ไหม ไม่มีคนอยู่ตรงนั้นหรอ ไม่มีคนอยู่จริงๆ มา set home point ตรงนี้ก่อน มี set home point สองจุด มันมีหมู่บ้านตรงนี้ด้วย ใช่ไหม แต่หมู่บ้านก็เล็กอยู่นะ แล้วก็สวย ขอดูฝั่งนู้นก่อน นี่มันมีแต่พันหกร้อยห้าสิบอะ แล้วก็บอส พอบอสข้างล่างพันเก้าร้อยห้าสิบ อ๋อนี่ไงพันหกร้อยยี่สิบห้า จากนั้นนะครับ เดี๋ยวในระหว่างนั้นเราก็มารีวิว skill กันก่อน เฮ้ยเราโจมตีตรงนี้ได้ไหม ทำไมมอนตรงนี้มันเยอะจังเลยอ่ะ มีผี เราไม่เคยตีเลยอะแต่เราเลเวลแล้ว ไม่รู้ตีเราได้แหละ แต่ก็ตีดีกว่า ตีเราได้อะไรไหมก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี อ๋อ เอา เราไปแย่งตีของเขาหรือเปล่า แต่ไม่รู้ตีเราได้เลย ใช่ไหม มา ตอนนี้นะครับ เราก็ฟาร์ม mastery อีกหก mastery ก็ครบสามร้อยแล้ว นะครับทุกคน ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราขอ ดู บรรยากาศ ดูพฤติกรรม skill ของ เจ้าเลเวลหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าก่อน ดูซิว่ามันมีพฤติกรรมยังไง แล้วก็ได้มาอยู่พื้นที่ที่สองแล้ว เฮ้ย อ๋อ คนละ quest ลืมเลย มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวมาดู พฤติกรรมของตัวนี้กัน ตัวนี้อยู่ข้างบนใช่ไหม โอเค มา พร้อม ผมที่จะตีพวกมันแล้ว มา เราลองทดลองตีก่อน เดี๋ยว quest สุดท้าย เดี๋ยวตัวสุดท้ายค่อยว่ากัน เฮ้ยแต่มันมันก็อยู่ใกล้อยู่นะ แล้วเราจะกะทำไมแค่นี้ แต่เราก็ได้ mastery เพิ่มอยู่นะ อีกห้า mastery ก็ครบแหละ มา อ๋อ หมัดเหรอ เฮ้ย มันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี ได้แค่ทุบพื้น ตัวเนี้ย ตัวนี้ตีแล้วก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี ได้แค่ทุบพื้นอย่างเดียว มา ตัวที่เจ็ด แล้วต่อไปตัวสุดท้ายตัวที่แปด นานไงมันต้องเจอกับ skill หมัด combat เหรอ เนี่ยเหรอหมัด combat ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงเลเวลหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหกแล้วนะครับ อีกสี่เวลก็จะจบคลิป เฮ้ย หรือไม่ก็เอานี่ดีกว่า เอารอให้ mastery ถึงสามร้อยแล้วค่อยจบ โอเค เดี๋ยวเราจะฟาร์มไปเรื่อยๆให้ mastery ถึงสามร้อย โค้ดตัวที่ตีเมื่อกี้มันเกิดอีกแล้ว แสดงว่ามันเกิดไว ผมมาคิดทีหลังว่า ผมเจอวิธีคิดว่า หมัด superhuman อะฟาร์ม จนถึง mastery สี่ร้อย แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร ไปต่อหมัดสายฟ้า แล้วก็ซื้อ บี สอง ทิ้งไว้ก่อน แล้วค่อยไปทำหมัดขาดำหมัดคาเต้ ฟาร์มรวมๆไปอ่ะใช่ไหม ให้มันครบ แล้วค่อยไปทำ บี สอง ก็ไปเก็บ บี สอง ต่อ แล้วก็ได้เป็นหมัด God Human อันนี้ก็ได้ไหม พอได้อยู่ เพราะอีกแค่ร้อย mastery ก็นิดเดียว ไม่มีอะไรมาก แล้วอันนี้ก็เก็บ ได้เยอะด้วย แต่เนี้ยทำไมมันเก็บได้น้อยลง ตอนนี้ได้แปดหมื่น แปดหมื่นนี้เอามาคูณแปดก็ได้หก หกแสนสี่ อันนี้ก็พอได้อยู่ หกแสนสี่ เจ็ดแสนแปด เพราะมันรองรับได้เยอะขึ้นเนี่ยใช่ไหม แรกๆเมื่อยหน่อย หลังๆก็สบายขึ้น นะครับทุกคน เดี๋ยวเราเราจะต้องให้ถึงสามร้อย mastery แล้วก็ให้ถึง เลเวลหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หกร้อยสามสิบ มาอีก quest เดียวแล้ว เป๊ะเลย เป๊ะ ตรงเป๊ะ ตรงกันเป๊ะ แล้วก็จะปรากฏในคลิปด้วย เราก็สบ พอเล่นไปเรื่อยๆหลังๆก็สบายขึ้น แรกๆมาลำบากอยู่ หลังๆก็โจมตีได้ดีขึ้น แต่มันก็จะทำให้เราพังเหมือนเดิม เพราะว่าเราก็ ไม่ได้รู้อะไรมาตั้งแต่แรก จนทำให้ผลงานของเราพังขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นเราต้องฟื้นอันนี้มาขึ้นมาให้ได้ เราต้องฟื้นอันนี้ให้ ขึ้นมาให้ได้ รีบฟื้น อย่างเช่นเงิน นะครับทุกคนเงินตอนนี้เพิ่งจะล้านเก้า ซึ่งล้านเก้านี้ถือว่าน้อยมาก เพราะเราต้องเก็บเงิน ไว้ทำหลายอย่าง นี่ มาตัวสุดท้าย จะจบอยู่แล้ว เรียบร้อย และในที่สุดนะครับ เลเวลหกผมก็ถึง หนึ่งพัน หกร้อยสามสิบ แล้ว ซึ่งเราก็ต้อง เราก็จบแล้ว ฟาร์มก็ครบ สามร้อย mastery เดี๋ยว เก้าสิบเก้า mastery เราจะไม่ได้เจอหมัด superhuman อีกตลอดไป เพราะเราจะไปเจอหมัดสายฟ้าอีกครั้ง หมัดสายฟ้าก็เหลืออีก เก้าสิบสอง mastery ใช่ไหม เราอัดไป ยี่สิบหก นาที ฉะนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวสรุปอีกรอบนึงนะครับ คลิปนี้นะครับ เราก็ได้ฟาร์มจนถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ และเราก็จะฟาร์มระหว่างทางนะครับ ผมก็จะฟาร์มไปให้ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จะได้ประหยัดคลิป ซึ่งต่อไปนะครับ คลิปหน้าเราจะไปเจอบอส บอส เออไม่ใช่ดิ อ๋อเจอ quest ที่สองก่อน แล้วค่อยไปเจอบอส ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องฟาร์มให้ถึง สี่ร้อย mastery แล้วเราก็จะไปเจอหมัดสายฟ้า หมัดขาดำ แล้วก็คาราเต้มนุษย์เงือก แล้วต่อไปก็หมัดมังกรอีกครั้งให้ครบ สามร้อย ให้ครบ สี่ร้อย ให้หมดก่อนแล้ว เราก็ซื้อไง พอครบ สี่ร้อย แล้วก็ซื้อ แล้วก็ครบ สี่ร้อย แล้วก็ซื้อ แล้วพอ พอหมัดสุดหมัด วี สอง หมัดสุดท้ายที่ซื้อเสร็จอ่ะ เราก็จะไปทำหมัด วี สอง หมัดแรกที่เราซื้อไปอ่ะ ให้ครบ สี่ร้อย mastery เข้าใจไหม ให้ครบ สี่ร้อย mastery ซึ่งถือว่าฟาร์มไวอยู่ ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ คลิปจบแค่นี้ ฮะ มีโซนนี้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย ฟาร์มโซนนี้ได้เลย เดี๋ยวคลิปจบแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า